โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเทียบค่าพลังพอล ป็อกบานะครับผม พอล ป็อกบามีทั้งหมด แปด เวอร์ชั่นรวม base player ด้วยนะฮะ ป็อกบาก็มีตัวโหดอยู่ประมาณสอง สองเวอร์ชันหลักๆนะ หลักๆเลยนะที่แบบ เก้าสิบห้า ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ตัวอื่นก็โหดนะ แต่ถ้าโหดที่สุดก็น่าจะเป็น สอง เวอร์ชันนะครับผม เรามาดูว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะ โอเค ป็อกบาผมมารูปนี้ เป็นเอ่อตัว base player อยู่ฝั่งขวาจะเป็นตัวตัวเทียบนะผมนะตัวฝั่งซ้ายจะเป็นตัวของทีมชาติที่จะมาให้เราเปิดกันในวันจันทร์นี้ คือตัวล่าสุดเลยนะเป็นตัวตั้งแล้วกันนะเอาเป็นตัวตั้งแล้วตัวฝั่งขวาจะเป็นตัวเทียบนะครับผมมาป็อกบาเวอร์ชันแรกนะฮะป็อกบาเวอร์ชันแรกเป็น base player นะก็เทียบไม่ติดอยู่แล้วนะครับผม feature กับ base player เทียบกันไม่ติดอยู่แล้วนะฮะ ก็ทางเกมรุกลบหกนะ ball control ลบสองเลี้ยงบอลลบสามแล้วบอลกับตัวสองสั้นเปิดบอลจบสกอร์ลบสองลูกตั้งเตะลบสามความโค้งลูกโหม่งทำเกมรับลบสองนะฮะ ball winning ลบสาม aggression พลังการยิงลบสอง speed ลบสามนะฮะ speed ต้นลบสอง balance ลบสามแล้วก็แข็งแกร่งกับกระโดดเนี่ยลบอีกสองนะครับผมเวอร์ชันนี้นะฮะก็เทียบไม่ติดอยู่แล้วนะครับโอเคเรามาดูเวอร์ชันต่อไปนะครับผมเปิดเวอร์ชันนี้นะฮะก็มีบวกนะก็คือพลังการยิงบวกสองแต่อย่างอื่นก็ลบเยอะเหมือนกัน ทำเกมรุกลบห้านี่เป็น feature นะทำเกมรุกลบห้า ball control ลบหนึ่งเลี้ยงบอลแล้วบอลกับตัวลบสองนะฮะส่งสั้นลบหนึ่งเปิดบอลลบสองจบสกอร์ลบหนึ่งลูกตั้งเตะลบสองความโค้งลูกโหม่งทำเกมรับลบหนึ่งนะฮะ ball winning ลบสอง aggression ลบหนึ่ง speed ลบสองนะฮะ speed ต้นลบหนึ่ง balance แข็งแกร่งลบสองแล้วก็อ่ากระโดดลบอีกหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะแต่จะเป็น feature เหมือนกันแต่ค่อนข้างห่างกันมันมันเยอะนะครับผม เวอร์ชันนี้ห่างเยอะเหมือนกันนะเป็น feature นะแล้วก็ปุ๊บ feature เหมือนกันเป็นทีมชาติเหมือนกันนะครับผมแต่ฝั่งขวาจะมาก่อนนะฮะโอเค ก็มีบวกนะก็คือเล่นบอลกับตัวบวกหนึ่งอย่างอื่นมันก็ลบเยอะใช่ไหมเลยว่ะบ็อกบานะฮะทำเกมรุกลบหกเอ้ยลบห้านะครับผมทำเกมรุกลบห้า ball control ลบหนึ่งเลี้ยงบอลลบสองส่งสั้นลบหนึ่งเปิดบอลลบสองจบสกอร์ลบหนึ่งลูกตั้งเตะลบสองความโค้งลูกโหม่งทำเกมรับลบหนึ่งบอลมันลบสอง aggression เอ่อ aggression พลังการยิงลบอีกหนึ่งนะ speed ลบสอง speed ต้นลบหนึ่ง balance แข็งแกร่งลบสองแล้วก็กระโดดลบหนึ่งนะฮะ มีบวกค่อนข้างน้อยคือมันห่างเยอะ feature กับ feature มันห่างเยอะเกินไปผมว่าป็อกบานะครับผมหลายเวอร์ชันนะ <laughs> มีหลายเวอร์ชันแต่มันก็ห่างกันเยอะเยอะนะครับผมนี่เป็น feature เวอร์ชันที่สองนะก็เยอะเหมือนกันนะครับผมโอเค ปึ๊บเวอร์ชันนี้ก็ก็ก็ห่างอีกแล้ว นะมีที่มีบวกก็คือ aggression นะครับผม ความดุดันบวกสองนะอย่างอื่นก็ลบยับเหมือนกัน ทำเกมรุกลบห้า ball control ลบหนึ่งนะฮะเลี้ยงบอลและบอลกับตัวลบสองส่งสั้นลบหนึ่งเปิดบอลลบสองนะจบสกอร์ลบหนึ่งลูกตั้งเตะลบสองความโค้งลูกโหม่งทำเกมรับลบหนึ่งบอลนิ่งลบสองพลังการยิงลบหนึ่ง speed ลบสองนะฮะแล้วก็อ่า speed ต้นลบหนึ่ง balance แข็งแกร่งลบสองแล้วก็กระโดดลบหนึ่ง ลบเยอะ บอกเลยว่าลบเยอะนะครับผมลบให้ยับนะฮะแล้วก็ปุ๊บเวอร์ชันนี้ก็เก้าสิบสี่นะก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมดีขึ้นมาหน่อยนะฮะมีบวกก็คือจบสกอร์นะฮะจบสกอร์บวกสามแต่อย่างอื่นก็ไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันอื่นสักเท่าไหร่นะก็คือทำเกมรุกลบสี่ ball control เลี้ยงบอลและบอลกับตัวลบหนึ่งนะครับผมส่งสั้นเท่าเดิมนะฮะเปิดบอลลบหนึ่งลูกตั้งเตะลบหนึ่งนะฮะลูกโหม่งความโค้งเท่าเดิมนะฮะอ่าแล้วก็ อ่าทำเกมรับลบหนึ่งบอลนิ่งลบหนึ่ง aggression เท่าเดิม speed กับ speed ต้นเอ้ยไม่ใช่ อ่าพลังการยิงนะครับผมพลังการยิงกับ speed เนี่ยลบหนึ่ง speed ต้นเท่าเดิม balance แข็งแกร่งลบหนึ่งแล้วก็กระโดดเท่าเดิมเวอร์ชันนี้ก็มีบวกนะคือจบสกอร์นะจบสกอร์ดีกว่า ทุกเวอร์ชันนะฮะเวอร์ชันนี้มาแล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชัน Player of the Week นะฮะเป็นตัวเสื้อขาวด้วยนะฮะก็มีบวกหลายอย่างนะแต่บวกไม่เยอะนะฮะก็มี ball control บวกหนึ่ง และบอลกับตัวบวกหนึ่งแล้วก็พลังการยิงบวกหนึ่ง อย่างอื่นก็ลบยับยับเลยนะฮะ ทำเกมรุกลบห้านะเลี้ยงบอลลบสองส่งสั้นลบหนึ่งเปิดบอลลบสองจบสกอร์ลบหนึ่งอ่าลูกตั้งเตะลบสองความโค้งโหม่งลบหนึ่งทำเกมรับ ball winning ลบสอง aggression ลบหนึ่งนะฮะ speed ลบหนึ่งเอ้ย speed ลบสองนะฮะ speed ลบสอง speed ต้นลบหนึ่งนะ balance แข็งแกร่งลบสอง stamina ไม่ใช่ stamina ดิกระโดดลบหนึ่งนะฮะ โอเคก็ยังเทียบไม่ติดนะจริง ยังเทียบไม่ติดกับตัวเวอร์ชันใหม่นะเป็นตัวล่าสุดที่เป็นยังแบบดูดีดูดีกว่าทุกเวอร์ชันที่ผ่านมานะฮะโอเคเวอร์ชันนี้ผ่านไปนะครับผมแล้วก็มาเป็นเวอร์ชันนี้นะฮะเป็นตัวเก้าหกนะครับผมเวอร์ชันนี้เก้าหกเวอร์ชันล่าสุดที่จะมาเนี่ยเก้าห้าเท่านั้นนะฮะแต่ตัวนี้เก้าหกแต่ดูรวมๆแล้วไม่ต่าง ไม่ต่างจริงๆนะครับผมไม่ต่างเลยนะฮะก็คือ ทำเกมรุกลบสามไปเพิ่มเปิดบอลนะครับผมเวอร์ชันนี้ได้เปิดบอลนะเวอร์ชันนี้ได้เปิดบอลนะ ได้เปิดบอลจริงๆได้เปิดบอลเวอร์ชันนี้ได้ทำเกมรุกนะครับผมทำเกมรุกดีขึ้นเปิดบอลดีขึ้นนะครับผมก็บวกลบกันไปนะนะฮะถ้าส่วนตัวนะโอ้เลือกยากนะถ้าส่วนตัวให้เลือกเลือกยากนะสองเวอร์ชันนี้นะฮะกองกลางเหรอ กองกลางมันก็มีเกมรุกบ้างแหละนะครับผมแต่จริงๆกองกลางมันก็ต้องเปิดบอลสิ เออมันเลือกยากนะมันเลือกยากนะเอาจริงมันเลือกยากนะสองเวอร์ชันเนี้ย นะฮะผมมันเลือกยากจริงเกมรุกก็สำคัญ นะเปิดบอลก็สำคัญนะครับผมเลือกยากนะเลือกยากเลือกยากก็ตีเป็นสองเวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดแล้วกัน สำหรับป็อกบานะครับผมเป็นสองเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะฮะก็คือ ก็คือ เก้าหก กับ เก้าห้า สองอย่างนี้นะครับผมตัว เก้าหก กับ เก้าห้า คือใช้ได้ทั้งสองอ่ะคือมันเลือกยากนะมันเลือกยากอันนี้เป็นตัวที่เคยมาให้เปิดแล้วแล้วก็ตัวฝั่งซ้ายจะเป็นที่จะมาในวันจันทร์นี้นะครับผมเป็นตัว เก้าห้า ก็จริงแต่ค่าพลังก็ไม่ได้ต่างจาก เก้าหก เลยก็คือเลือกยากเหมือนกัน นะฮะโอเค เวอร์ชันอื่นก็ค่อนข้างลบเยอะค่อนข้างต่างนะเอาจริงแปลกกันนะป็อกบา มีหลายเวอร์ชันก็จริงแต่ต่างกันทุกเวอร์ชันเลยว่ะนะมันต่างกันเยอะเกินไปอ่ะดูดิ คือสองเวอร์ชันนี่คือดีมากอ่ะแต่เวอร์ชันอื่นอ่ะคือลบแบบยับยับเลยอ่ะนะฮะลบเยอะ ลบเยอะด้วยดิ ลบเยอะนะฮะ best player ไม่ต้องพูดถึง เยอะสุดนะครับผมโอเค ส่วนตัวผมมีหรือเปล่าป็อกบาผมไม่แน่ใจว่าผมมีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะแต่แต่มีไปก็ไม่ค่อยได้ใช้เอาจริงป็อกบาเนี่ยกองกลางส่วนใหญ่ใช้คิมมิกที่ผมใช้อยู่นะมีคิมมิกแล้วก็มีเอ่อเอ่อเจอราร์ดที่ยืนคู่กันอยู่นะครับผมป็อกบาไม่ค่อยได้ใช้ และตำแหน่งกลางรุกก็ไม่ได้ใช้แต่เป็นสองเวอร์ชันนี้นะครับผมที่ดูดีที่สุดนะเป็นตัว เก้าห้า กับ เก้าหก นะครับผมทีมชาติกับสโมสรว่ะ อีกตัวทีมชาติอีกตัวสโมสรว่ะนะครับผมโอเค ก็เลือกยากเหมือนกันนะส่วนตัวผมไม่ผมเลือกผมเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้นะผมเลือกไม่ได้สองเวอร์ชันนี้มัน เออชอบทั้งคู่เลยอะถ้าส่วนตัวนะเกมรุกก็ดีเปิดบอลก็ดีมันก็ทำให้เลือกยากเหมือนกันนะนะฮะทำให้เลือกยากสองเวอร์ชันถ้าใครมีสองเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของป็อกบาแล้วนะครับผมนะฮะโอเค เวอร์ชันอื่นก็ปกตินะฮะปกติ นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเทียบค่าพลังนะพอป็อกบาของแมนยูนะฮะทั้งฝรั่งเศสแล้วก็แมนยูเลยนะครับผมสองเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับผมก็ ไปเปิดกันดูในวันจันทร์นี้เผื่อได้นะได้ตัวฝั่งซ้ายก็ดีนะฝั่งขวานี่บางคนอาจจะมีแล้วนะครับผมว่าฝั่งขวาฝั่งขวาก็อาจจะไม่ได้มาให้เปิดแล้ว นะครับผมฟีเจอร์คือมันผ่านไปแล้วคือผ่านเลยนะมันจะกลับไปเปิดอีกไม่ได้นะครับผมผ่านแล้วผ่านเลยนะโอเคไม่เหมือนใน Iconic Moment นะ Iconic Moment ก็คือจะจะวนมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ฟีเจอร์เนี่ยผ่านแล้วผ่านเลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเทียบค่าพลังพอร์ตป็อกบานะโอเค นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.